ทางไปสู่พรหมโลก เมื่อเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้มีจิตบริสุทธิ์ โดยเป็นผู้มีศรัทธาแก่กล้า มีปัญญาเห็นทุกข์โทษอันเกิดจากฤทธิ์แห่งกิเลส ปรารถนาจะกระทำการกำราบกิเลสให้สยบ หรือหวังจะได้ไปอุบัติเกิดในภพอันประเสริฐสุดคือพรหมโลก จึงสู้อุตสาห์พยายามบำเพ็ญภาวนา เจริญสมถกรรมฐาน ตามวิธีการภายนอกพระพุทธศาสนาบ้าง ตามวิธีการในพระพุทธศาสนาบ้าง จนกระทั่งได้สำเร็จฌานต่างๆ ตามกำลังความสามารถแห่งตนแล้ว ก็เป็นอันว่า บัดนี้ได้แผ้วถางทางที่จะนำไปสู่พรหมโลกได้สำเร็จแล้ว เพราะการบำเพ็ญภาวนาด้วยการปฏิบัติสมถกรรมฐานนั้น เป็นการกระทำเพื่อนำตนไปให้อุบัติเกิดเป็นองค์พระพรหม